สวัสดีครับต่อไปนะครับเป็นการรีวิวสินค้านะครับสินค้าคันนี้เราเรียกกันว่ารถขนสินค้านั่งขับนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะบรรทุกของได้400กิโลเลยนะจ๊ะตัวนี้ขับ2ครับไม่ได้ขับ4นะครับอันดับแรกเราจะมาคุยกันในเรื่องของของเหลวกันเลยนะครับว่าของเหลวมันมีอะไรกันบ้างก็ง่ายๆนะจ๊ะเปิดฝาขึ้นมานะฮะน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าครับ นี่ดูนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะเอามือชี้ให้นี่ฮะน้ำมันเครื่องนะครับเราย้ำนะครับว่าเป็นน้ำมันเครื่อง4จังหวะนะครับหรือ4 stroke นั่นแหละนะฮะหรือว่า W40 ก็ได้เติมตรงนี้บิดออกมาเลยนี่เดี๋ยวผมบิดให้ดูเลยนะจ๊ะนี่บิดออกมาฮะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้เลยนี่เกจวัดนะครับนี่แล้วก็เติมเข้าไปนะฮะส่วนเดนนะฮะเดนคุณลูกค้าจะเห็นว่าเราจะทำน็อต QC ไว้ให้ตัวนี้นะครับไว้ถ่ายทิ้งนะจ๊ะขันออกมาถ่ายทิ้งได้เลยแล้วก็เติมทางนี้ย้ำนะครับน้ำมันเครื่อง4 stroke นะครับเบนซินนะฮะขยับขึ้นมา ฝั่งนี้ฮะนี่ อยู่ฝั่งนี้บ้างเราจะเปิดให้ดู ปึ๊บฝั่งนี้นะครับคุณลูกค้าจะเห็นว่ามีอะไรบ้างก๊อกน้ำมันนะฮะก๊อกท่านี้คือเปิด ท่านี้คือปิดนะครับนี่คือปิดก๊อกน้ำมันท่านี้คือเปิดก๊อกนะครับฝั่งนี้คือกรองอากาศสามารถถอดเป่าทำความสะอาดได้นะครับคุณลูกค้ารอปิดต่อไปนะครับน้ำมันเกียร์นะครับตัวนี้บอกก่อนนะครับตัวนี้น้ำมันเกียร์ไม่มีเลท เติมเข้าไปเลยนะครับน้ำมันเกียร์เบอร์90เติมเข้าไป2ลิตรนะครับอยู่ใต้นี้กระบะดำไม่ได้ฮะมันจะเปิดให้คุณลูกค้าดูไม่ได้แต่บอกเลยน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนให้ใหม่นะจ๊ะ อันนั้นน็อตเดนน็อตเลทไม่มีนะครับ2ลิตรน้ำมันเกียร์เบอร์90 2ลิตรนะครับ ขยับขึ้นมาข้างหน้าบ้างว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนี่เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับคือแฮนด์ก็คือตัวนี้นะครับไอ้ตุ่มที่เห็นเนี่ยดึงเลยปรับแฮนด์ได้นะจ๊ะนี่เห็นไหมโยกแฮนด์นะฮะจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้หรือจะอยู่ฝั่งนี้จะหมอบเป็นซิ่งขนาดไหนก็ได้ อันนี้คันเร่ง นะฮะช้าเร็วอยู่นี่นะส่วนอันนี้ไฟหน้านะจ๊ะนี่อันนี้ดับเครื่องสวิตช์เปิดไม่มีครับมีสวิตช์ดับอย่างเดียวนะจ๊ะส่วน2อันที่ท่านเห็นนะครับ ซ้ายมือเบรกมือสีแดงนะสีแดงคือเบรกมือผลักไปคือปลดเบรกมือถ้าท่านจะเบรกมือให้ดึงเข้ามานะฮะส่วนอันนี้ทุกครั้งที่ใส่เกียร์นะครับใส่เกียร์ปุ๊บ ใส่เกียร์3ก็ให้ผลักตัวนี้เข้าไปรถก็จะวิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูนะนี่นะฮะแต่ทุกครั้งที่ท่านจะเปลี่ยนฟังก์ชันท่านต้องหยุดทำงานก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันเกียร์ได้นะจ๊ะส่วนนี้ เบรกเหมือนกันนะสมมุติท่านไม่ใส่เบรกมือท่านก็ใช้ตัวนี้เบรกได้นะครับมันจะเบรกทั้งสองล้อเลยนะจ๊ะ ทีนี้เข้ามาขวามือขวามือคือเกียร์ เดินหน้า3เกียร์ถอยหลัง1เกียร์เดี๋ยวเรามีภาษาไทยให้ด้วยนะครับมาที่ซ้ายมือ ต่อไปฮะซ้ายมือคืออะไรระบบล็อกล้อครับ diff lock นี่เป็นไงล่ะ diff lock นะครับก็ล้อสองล้อจะทำงานพร้อมกันนะฮะนี่ diff lock จะใช้งานก็ผลักมาแล้วก็ล็อกนะฮะนี่คือใช้ระบบ diff lock แล้วถ้าท่านไม่ใช้ท่านก็ปลดซะทีนี้เดี๋ยวเราจะมีคลิปแบบเดินๆเอามาสตาร์ทให้หน่อยฮะ ก็หาแนวร่วม สตาร์ทเลยย้ำนะครับนี่ยังไม่หมดกล้องมาทางนี้ฮะทุกครั้งที่สตาร์ทยากนะครับนี่โช้คโช้คโช้คนี่เห็นไหมฮะโช้คถ้าไม่โช้คก็กดเข้าไปนะจ๊ะสตาร์ทเลยจ้ะ อันนี้นะฮะเดี๋ยวเราเปิดไฟ ไฟติดนะฮะต่อไปนะครับ ปลดล็อกเบรกมือนะครับนี่ล็อกเบรกปลดล็อกนะจ๊ะ ใส่เกียร์ถอยหลังก่อนเลย นี่เบรกปลดแล้วก็เบรกเห็นไหมฮะใส่เกียร์หนึ่งนี่แล้วก็ผลักไป อยากหยุด หยุดแล้วก็เบรกนะครับใส่เกียร์สองบ้างนี่ หยุดเบรกนะครับ นี่แค่นี้ ทำงานง่ายๆเลย นะครับผม นะครับทุกครั้งนะครับที่ท่านจะเปลี่ยนเกียร์นะครับผมย้ำนะครับว่าให้ปลดตัวนี้ลงมานะฮะให้ปลดตัวนี้ลงมารถก็จะไม่ทำงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างสบายๆนะครับปลอดภัยนะฮะในกรณีเข้าเกียร์ยากผมแนะให้อย่างนี้นะฮะให้ขยับสายพานนิดนึงแล้วก็จะเข้าเกียร์ได้ง่ายนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะรถเขาก็จะเข้าเกียร์ได้ง่ายหยุดแล้วก็เบรกนะครับผมทีนี้เราก็จะดับเครื่อง นะครับโดยตัวรถนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็เป็นอันสิ้นสุดการรีวิวขอให้คุณลูกค้าสนุกกับสินค้านะครับสวัสดีครับ จ๋า